สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 3 นะครับ มกราคม 2566 นะครับแอดให้อยู่ที่เด่น 1 รอง 8 นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 1 นะครับ ผลก็คือ 5 2 1 กับ 15 นะครับ เข้าวิ่งเข้ารูดนะครับ เจาะไม่เข้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวันที่ 4 นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับ ก็จะมีนะครับ เด่นอยู่ที่ 8 นะครับ เด่น 8 รอง 5 นะครับ จับคู่นะครับ จะมีอยู่ที่ 80 81 85 86 89 50 51 56 59 01 เลข 3 ตัวนะครับ 0 8 5 1 8 5 5 8 5 6 8 5 นะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ